Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World the Game ซีซั่น2นะครับผมก็กลับกันเข้ามาแล้วในช่วงเวลาจวนเจียนสุดๆที่รีใกล้จะระเบิดขึ้นแล้วนะผมเพราะว่าเครื่องผมร้อนไงดังนั้นก็เลยจำเป็นที่จะต้อง warm อีกนะครับผม <laughs> มันไม่ได้จริงๆอ่ะมีน้อง FC ถามผมนะครับผมตรงนี้ว่าถ้าเราเอาไดโนเสาร์ไปแลก Irritator Gen 2เนี่ยจะคุ้มไหมนะครับผมพูดได้คำเดียวเลยว่าคุ้มนะถ้าเรามีตัวเยอะนะครับผมนะเรื่องมันก็มีแค่นี้แหละถ้าเรามีตัวน้อยก็ยังไม่คุ้มนะสำหรับผู้เล่นใหม่นี่ก็ อันตรายเหมือนกันนะเพราะว่าตัวเราต้องใช้ไว้ตีลีกนะครับผม <laughs> ดังนั้นเราต้องมีตัวเยอะๆนะครับผมตัวผมเองนี่ก็ยังไม่ได้เอาไปแลกนะสำหรับ Irritator Gen 2นะผมคิดว่า ตัวผมก่อนนะ เดี๋ยวมันก็มาในลีกนะผมดังนั้นก็เลยแบบว่าไม่จำเป็นต้องรีบก็ได้นะเหมือนเลนชีเนียที่ผมแลกมานะผมเพราะว่าตอนแรกมันก็มาให้แลกปลดล็อกต้องหลายทีนะผมก็ไม่แลกนะผมเพราะว่าตัวยังไม่พร้อมไงตอนนี้แลกไปแล้วนะผมสำหรับเลนชีเนียนะก็ปลดล็อกไปแล้วเรียบร้อยนะผมเลนชีเนียก็อยู่ตรงนี้นะผมตอนนี้เลเวล30แล้วนะครับผมนานโคตรเท่ <laughs> อ่ะพูดถึงเรื่องการอุ่นเครื่องนะผมจริงๆผม จะอุ่นเครื่องไม่อุ่นเครื่องผมก็ต้องเข้ามาตีอยู่แล้วนะผมสำหรับแพ็คน้ำแพ็คนี้นะครับผมมายูอิซอแลสนะผม <laughs> มาอิ โอเคก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบว่าก็ใช้ได้ดีนะผมแล้วก็สามารถเอาไปไฮบริดได้ป่ะไม่รู้ผมไม่มั่นใจนะผมเดี๋ยวขอดูก่อนก็สำหรับมายูอิซอรัสเนี่ยยังไม่สามารถเอาไปไฮบริดได้นะผมเจ้ามังกรเขียวของเรานะก็ของผมนี่ bug แล้ว <laughs> bug ไม่ขยับเลยนะครับผมนะผมก็มีเลเวล40แล้วนะแต่ว่าใจมันก็อยากได้ว่ะมันไม่ได้ว่ะเพราะว่าเนอะต้องเอากันซะหน่อยนะผมเพราะว่าที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือแต้ม Clash of Titan นะผมนะ จัดกันไปเลยดีกว่า3ยก แห่งศึกป่วนน้ำโรงเรียนมหาเวทเกี่ยวกันไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวฉันจะผนึกพวกแกให้หมดเลย ด้วยอะไรดีอะ ยากเหมือนกันนะ <laughs> ฝั่งนู้นแม่งโคตรแข็งเลยถึงจะ3ยกก็ตามเนี่ยผม เดี๋ยวผมจะจัดตึงๆเลยนะโชว์แบบแข็งๆเลยนะเอาให้แบบว่าฝั่งนู้นหงายเงิบไปเลยนะผมจะแบบว่าไม่ออมมือใดๆแล้วทั้งนั้นนะผมโชว์ความเหนือไปเลยว่าเรานี่มันแข็งแกร่งมากนะผมก็จะเอาเป็น ตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันนี่ขนาดมึงเอาเหนือแล้วนะ <laughs> เหนือแล้วนี่แหละเชื่อสิแล้วก็มีน้ำต้องมีกระดองตัวหนึ่งโอเค มันจะเหนือยังไงเราก็ต้องเอาดูดีหน่อยเพราะว่า นะไม่อยากรังแกฝั่งนู้นน่ะผมก็พูดตรงๆนะผมแล้วก็เอาหัวไฟไปตัวหนึ่งก็น่าจะไหวแล้วนะครับผมไปลุยกันดีกว่านะผม <laughs> คงไม่ผิดพลาดแน่นอน นาทีนี้มาเลย มันก็มีหัวไฟเหมือนกันนะผมแต่ผมไม่กลัวอยู่แล้วเลือดผมเยอะมากเลยนะผม 1,962นะผมตัวนี้ก็เป็นการ์ดวิบวับนะผม legend ระดับ 2 ที่ผมได้ปลดล็อกมาในลีกนะผมซึ่งผมมีอยู่แล้วตัวหนึ่งนะดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นเลเวล 20 นะผม ต่อไปผมจะทำ รีวิว legend ระดับ 2 ทั้งหมดแล้วนะเพราะว่าเหลือแค่การ์ด ไม่กี่ใบนะผมที่ผมจะ ยังไงอะ legend ระดับหนึ่งเหลือไม่กี่ใบแล้วที่ผมจะรีวิวนะผมดังนั้นรอ level max ก่อนทุกคน <laughs> มันจะรีวิวได้มันต้อง level max ไงไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่เท่นะครับผมแล้วก็จะไม่ครบทุกร่างด้วย ไอการที่ผมจะไปรีวิวร่างหนึ่งร่างสองอะไรเนี่ยมันยังไงอะมันซ้ำๆซากๆนะผมจะไม่เอานะผมจะรีวิวแม่งมันทุกร่างเลยทีเดียวนะผมนะพูดเลย1 2อะไรเนี่ย <laughs> มันรู้สึกแบบอึดอัดจิตใจว่ะนะสำหรับคนดูนะผมคิดว่าอึดอัดจิตใจว่ะแล้วร่าง3ร่าง4ล่ะพี่นี่ไงการคอรหาตรงนี้นะผมเดี๋ยวผมถลุงมันเลยเนี่ยไหมมันไส้มันจะจัดมันจะโจมตีก็ไม่โจมตีอ่ะเต็มที่มันก็มีแค่6นะผม มันป้องกัน4อ่ะบ้าที่สุดเลยทีเดียวมาเลยหัวไฟแต่แกคิดว่าแกแน่จริงแล้วก็โจมตี4นะผม สบายเรียกว่าเลือดลดไปหน่อยเดียวอ่ะโอ้โหนี่เหมือนมันมารังแกมันเลยอ่ะพูดตรงๆสวยโลนนะผมต้องเจอ Predator X ของฉันถามว่าทำไมผมเรียกตัวนี้ว่า Predator X นะผมเพราะว่า ก็ ยังไงอะชื่อฉายามันมาจากที่ผมรีวิวไง <laughs> ข้อมูลข้างๆก็บอกว่าต่างชาติเขาเรียกมันว่า Predator X นะผมก็เลยเรียกมัน Predator X นี่แหละมา โจมตีใส่ตายนะผมเจอ Dunkel of Tears กระแทกก็ให้ลงไปนอนกองนะผมโอเค <laughs> แกคิดผิดแล้วแกต้องเจอแคมปัสของฉันโจมตี1โจมตี2โจมตี3สบายป้องกัน1เผื่อๆอยู่ด้วยอ่ะโถ่เอ้ย ไม่อยากจะพูดความแกร่งของแคมปัสเนี่ยมันสูงมากนี่นะตายโดนกัดกระชากวิญญาณนะผมโอเค เนี่ยเผื่อๆอยู่ด้วยนะผมนะ <laughs> ฉันจะใช้ตัวนี้รับปิดฉากแกเตรียมตัวเตรียมใจไว้เลย Dunkel of Tears นี่ เอาหัวไฟมาทำไมวะเนี่ยจริงใช้2ตัวก็พอแล้วว่ะนะอาการนี้เพราะเรามันเก่งสุดๆเลยทีเดียว <laughs> ต้องเจอท่าฟาดหางในตำนานไม่ได้ท่านี้หางมันยาวเพราะอย่างนี้ยังไงล่ะตายนี่นะเรียบร้อยลงไปนอนกองเนี่ยผม สุดจัดจริงๆว่ะตัวนี้ <laughs> ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่หน้าตาโคตรเหี้ยมเกรียนแล้วก็อำมหิตมากเลยนะผมโอ้โห3ยกไม่ตีไม่ไหวแล้วว่ะสำหรับมือใหม่นะผมอุ้ยแบงค์100ด้วยอ่ะผมเพิ่งสังเกตนะเนี่ยไม่ได้ว่ะก่อนจะลีกนะต้องเอาซะหน่อยนะผม เพราะมันไม่ได้ใช้ไดโนเสาร์ไงส่วนแพ็ค เลชีเนียต้องเอาไว้ก่อนนะเพราะว่า ไม่ไหวว่ะตึงๆตะลึงตึงๆ <laughs> เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผมเพื่อไป รับทุกอย่างอ่ะที่มันจะรับได้ <laughs> แล้วก็เอานี่ลิซิทีสนะผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ธาตุกระดอง มันไม่ได้ว่ะฮาฟฟี่ต้องมาแล้วนะอาการนี้ <laughs> เลย ผมเลือกมาถูกป่ะไม่รู้ <laughs> ถูก นี่มันกะแจกเราชัดๆเลยเพราะว่าธาตุของมันไม่สลับนะผมเป็นธาตุเรียงเห็นไหม อุ้ยมันก็สลับไม่สลับไว้เรียงเห็นไหมมันก็เป็นหอยแล้วก็น้ำนะผมไม่สลับแบบ แบบมาแก้ทางนะดังนั้นแบบว่ามันต้องแจกเราอยู่แล้วนะผมดังนั้นต้องเข้ามาตีกันซะหน่อยนะแต่ว่ามันก็โหดอยู่นะฝั่งโน้นนะผม เป็น เลเวล40 40หมดเลยนะมี38 37ด้วย <laughs> ก็พูดไปอย่างนั้นน่ะไอ้อะไรมันดีดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเต็มไปหมดเลยผมพอแล้วเก็บ stack แค่นี้พอเดี๋ยวจะถือว่าเป็นการรังแกฝั่งตรงข้ามเกินไปนะผม <laughs> เรียกว่าขอเก็บแค่นี้ก็พอโจมตีหนึ่งไม่ตายสิอย่างเงี้ย ความแกร่งนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยทีเดียว นี่เปลี่ยนตัวมาซวบได้เลยนะแต่ไม่เอานะผมเพราะว่าเราอ่อนให้ถือว่าอ่อนให้หน่อยแล้วกัน <laughs> เรียกว่าให้มันรู้กันไปว่าใครนี่มันเทพประกันมาเลยใส่เข้ามาโจมตี2เหลือ1เผื่อผมไม่ไว้ชีวิตแล้วเพราะว่าลำคาญไงเรื่องเมียเนี้ยตายซะออกมาลิซิทิส สับปะรดของเรานะผมโจมตี1โจมตี2พอเลยอ่ะเหลือ stack 1ใช่ไหมจำได้ตายซะอย่าอยู่เลย <laughs> กัดมันลิซิทิสนี่นะเรียบร้อยต้องไปนอนกองพี่เม็กถึงขั้นต้องเปลี่ยนหนีนะผมทีแรกมาเลยทีนี้ <laughs> แกหนีไม่ได้แล้วสินะ megalodon นี่แน่นี่แน่มีเป็นพันยังไม่กล้าโจมตีเลยบ้าบอที่สุดทีนี้มันโจมตีแน่ <laughs> มันมีเท่าไหร่มันใส่สุดอะชิบหายจะจัดเลยทีเดียว <laughs> โอเค กัดหกนะครับผมตายสิครับโอ้โห ไปเลยลิซิทิสกู <laughs> แต่ว่าใช้แค่นี้แหละโถ่เอ้ยอย่างน้อยๆมันก็ล้มไปได้ตัวหนึ่งแล้วนะผมผมจะเอาตัวนี้แหละจัดการพี่เม็กนะผมให้มันรู้ถึงความแข็งแกร่งของเต่าซะมั่งนะผม <laughs> เกมนี้เนี่ย megalodon สู้เต่าไม่ได้นะผมนี่นะกระแทกเข้าให้ฟันหักไป47ฟรีนะผมเรียบร้อยมา <laughs> ไทยวีแคทตอนนี้ผมทำตัวนี้อยู่ผมจะพูดให้ฟังนะผม ก็โดนกัดเลยโดนฉกเลยทีเดียวสำหรับงูทะเลตัวนี้นะผมน่าจะเป็นงูทะเลแหละเพราะเป็นสัตว์เลื้อยคลานนะผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวยาวมากเลยทีเดียว ก็รอฟังข้อมูลเต็มๆของมันก่อนนะผมว่ามันจริงๆแล้วมันเป็นงูหรือเปล่านะผมแต่ผมดูแล้วมันคืองูแหละ <laughs> ตายซะจัดการมันฮาฟี่ ให้มันรู้จักฮาฟิโอซอรัสซะบ้างนี่นะเรียบร้อย สวยสุดในทะเลนี้เลยสำหรับฮาฟิโอซอรัสนะผมนี่ เหมือนปลาทองเลยวะ <laughs> ก็ดูเกล็ดคีบกับมันซะก่อนเหมือนปลาทองเลยนะผมอ่ะมายกสุดท้ายแล้วนะผมเอ้ยอะไรเนี่ย จะแกล้งกันก็ให้มันน้อยๆเด้นี่มันแบบเราชนะแบบลอยลำเลยเนี่ย <laughs> ไม่รู้จะเอาตัวไหนไปสู้ให้มันดูดีเลยทีเดียว ก็บอกแล้วให้เข้ามาตีนะผมสำหรับแพ็คนี้นะผมจะเอานี่ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันแล้วก็ เราต้องมีธาตุน้ำเอาเมกพี่เมกแล้วกัน พอมีพี่เมกเสร็จแล้วเราก็ต้องมี ธาตุถ้ำก็เอา Dungeon of Tears แล้วกันเหมือนมันเลย <laughs> เรียกว่าเหมือนมันสุดๆเลยทีเดียวไปลุยกันดีกว่านะผม โอ้โหนี่แพ็คนี้มัน1 ล้านกับ100,000เลยนะผมเพิ่งรู้นะเนี่ยเรียกว่ากินเงินจัดๆเลย1,100,000 Dungeon of Tears มีแค่500นะผมยังไงเอาผมไม่ลงแน่นอนนะผมสำหรับแอมโมไนท์นะผม <laughs> ผมรอแพ็คอย่างนี้มานานแล้วเรียกว่ากินหมูจัดๆเลยทีเดียวเอา มาแล้วนะผม นี่มันเป็นหัวหน้าฝูงเลยนะรู้สึกว่าออกมาทุกตาเลยนะผม ก็ยังล้มผมไม่ได้นะผมจะเก็บ stack รัวๆเลยแบบไม่สนใจมันเลย <laughs> เรียกว่าไม่สนใจมันเลยทีเดียวว่ามันจะทำอะไรนะครับผม ดูสิมันจะทำไงโจมตีหนึ่งนะผม <laughs> เรียกว่าเก็บแบบไม่สนใจใดๆทั้งนั้นน่ะไม่ว่ามันจะทำอะไรนะผมเพราะแอมโมไนท์นี่แกร่งสุดๆเลยนะผมโอเค <laughs> ป้องกัน2อ่ะ มันก็ยังโค่นเราไม่ได้ดูดิ <laughs> มันมีแค่3เท่านั้นนะผมโอเคมากัดเท่าไหร่กัด3นะผมหมด stack ไปนะโอเค แอมโมไนท์แม่งโหดมาก เพิ่งจะเห็นแอมโมไนท์โหดขนาดนี้เป็นครั้งแรกนะผมโอเคมาโอ้โหนี่กัดกระชากวิญญาณเลยพี่เม็กโจมตี1โจมตี2สบายเลยอ่ะป้องกัน1นะผมพอแล้วใช้แค่นี้พอเราจะไม่ไปแบบว่าก้าวก่ายเทพเจ้านะผม <laughs> เพราะถ้าเทพเจ้าโคนอสเอาลงมาจุติแล้วนะผมเลเวล42ตัวเลยทีเดียว <laughs> โหดจัดๆเลยทีเดียวโดยเฉพาะ damage นะผมจิบหายแล้วอ้าวเฮ้ย อย่างนี้ก็รอดดิเดี๋ยวกัดส่วนเลยไหมกัดส่วนเทพเจ้าไหม1 2 3 4 5นะผมจะกัดส่วนเทพเจ้าสักตัวหนึ่งนะผม <laughs> ไม่ได้ว่ะพี่เม็กต้องโชว์ความโหดซะหน่อยไม่ได้ไม่ได้ต้องกัดส่วนสักนิดหนึ่งมาเลยเจ้าโคนอส ฉันอุตส่าห์ให้โอกาสแกโจมตีฉันแกยังทำได้แค่นี้ ดังนั้นไปซะเถอะจะบอกให้ <laughs> ฉันจะโชว์ความเก่งกาจของฉัน นี่ถ้าแกมีตัวเดียวเนี่ยก็ไปแล้วจะบอกให้นี่นะเรียบร้อยจริงๆป้องกันแล้วก็ส่วนก็ได้นะผมแต่ผมไม่เอานะผมจะเอาแอลโมไนท์เป็นพระเอกไงเรื่องมันมีเท่านี้ <laughs> เพราะน้อยมากนะผมที่แอลโมไนท์จะเป็นพระเอกเฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เลยเหรอ ตายแล้วพี่เม็กเป็นพระเอกสิอาการนี้ตาย ท้องทะเลแห่งนี้ต้องเป็นของฉันเท่านั้น ตายแล้วนะผมอุ้มมือในฟาร์มหัวเทียมนี่ตกอยู่ใน megalodon แล้วนะผมเรียบร้อย ตายแบบไม่คาดคิดอ่ะเก่งเกินไปแล้วนะผมโอเค <laughs> พี่เม็กโชว์พังงาดว่ะวันนี้ ก็จบไปได้ด้วยดีไปดีเถอะนะผมสำหรับมายูริซอรัสนะผมเอ้ยเปิด100นะผมนี่แหละที่ฉันรอคอยแล้วก็มายูริซอรัสวู้ ชวม JW 325นะผม แล้วก็เปิดเลย พี่งูยักษ์ของเรานะผมในท้องทะเลแห่งนี้มาอีกแล้วนะผม Cat of Titan 8แต้มแล้วนะครับผมสำหรับผมนะผม แต่คนอื่นเขาอาจจะมีเยอะกว่านี้เพราะว่าผมข้ามแพ็คไปบ้างนะผมอ่ะ ยังไงก็ต้องพอแค่นี้แล้วนะผมสำหรับวันนี้นะเพราะว่าต้องเตรียมตัวไว้ระเบิดศึก ลีกนะผมในเวลา2 ทุ่มนะทุกคนอย่าลืมตีลีกกันนะผมลีกนี้ก็แน่นอนเลยที่จะตีกันนั่นก็คือสตูไทโอไมมัสนะผมนั่นเดี๋ยวไม่เห็นหน้าตาเดี๋ยว <laughs> ไม่เห็นหน้าตากันนะผมนะก็เป็นเจ้านกอีมูดำอีกาดำนี่ป่ะผมเรียกอีกาดำนะผมซึ่งมันก็ดำอ่ะ แล้วก็ร่างสุดท้ายก็จะออกดำๆเขียวๆนะผมนะถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะว่าเคยเจอบ่อยๆ <laughs> นี่สำหรับผมนี่มันมาเป็นครั้งที่2แล้วนะผมศึกนี้ก็เป็นศึกทวงแค้นอีกแล้วไม่ได้แค้นนี้ต้องชำระประกาศศึกทั่วราชอาณาจักรนะผมใครจะมาแย่งจากพี่เข้ามาได้เลยนะผม <laughs> อ่ะพอจริงแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งด้วยทุกคนส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นเยอะ <laughs> ไปแล้วไฟ